หมายเลข5แจ็ควันชัย หมายเลข7บิ๊กสหเลส หมายเลข13ยุอัม หมายเลข17ทัพโชคอำบู หมายเลข11ตุ้ง อัครเดช หมายเลข6นอสนัทพล หมายเลข2โลเกียรติศักดิ์ หมายเลข4นันยุรนันท์ หมายเลข8บ๊อก สุรเถียร สุรเกียรตินะครับโทษทีและหมายเลข1ผู้รักษาประตูสอนมงคล สำหรับรายนามทีมรวม ดารา เมนยูและ KPN หมายเลขไม่ได้บอกน้ำหนักไม่ได้บอก ส่วนสูงไม่ได้บอกแต่ความหล่อนั้นบอกไว้อยู่ในตัว น้องตูมตามเดอะสตาร์7ติดตามไปด้วย น้องบี้ KPN น้องเพชร KPN น้องไต้ฝุ่น KPN น้องเต้ KPN อดัม KPN น้องแบงค์ KPN และรายชื่อต่อไปเป็นของเชนเฮล น้องเคน น้องสนัท น้องเล่ น้องจัส น้องไผ่ น้องสิงห์ทอง เอาน้องสิงห์น้อยครับน้องสิงห์น้อยขอโทษครับประกาศผิดน้องมาเตม น้องเจพี น้องเป็น น้องโม น้องเจ และมาเติม2,000เซ และต้องกล่าวขอประทานอภัยด้วยที่ไม่ได้ประกาศรายชื่อที่มีไหมครับที่ไม่มีรายชื่อ มีไหมครับ ใครนะฮะ หมวดเลิศเหรอครับอ๋อหมวดเลิศครับมา มีไหมครับมีไหมครับไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับจับมือเครื่องประสัมพันธ์นะครับ ในครึ่งแรกเราจะทำการแข่งขัน 25 นาทีนะครับ นักกีฬานะครับของทีมรวมดารานั้นนำโดยตูมตามเดอะสตาร์7นั้น เรา จะให้ผู้เล่นทั้งหมด7ท่านนะครับ7ท่าน ส่วนทีมดารารวมบ้านปากเกร็ดนะครับดารารวมเด็กชายบ้านปากเกร็ดนั้นเราจะให้ทั้งหมด9ท่านนะครับ วันนี้ก็มาได้สัมภาษณ์มานะสัมภาษณ์มาแล้วว่า จะทำนะฮะจะทำประตูนะครับของเด็กชายบ้านปากเกร็ดนั้นจะทำประตูนั้นทั้งหมดจะให้ตรงมากที่สุดนะครับ เพื่อให้ ครับมี Men's Health ที่ไหนนะครับมีอาดิดาสที่นั่นนะครับสังเกตได้นะครับ และโออิชินะครับ ก็ให้การสนับสนุนน้ำนะครับท่านต้องการดื่มก็ขออนุญาตเรียนเชิญ